ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของผมนะครับแต่เพื่อประโยชน์ในการยืนยันหลักการว่าประเทศแห่งนี้เป็นประเทศที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครที่เดินเข้ามาในสยามเมืองยิ้มไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์เชื้อชาติชนเผ่าพื้นเมืองกลุ่มชาติพันธุ์แบบใดอย่างไรไม่มีสถานะแบบใดอย่างไรแต่ที่แห่งนี้ประเทศที่ให้ความปลอดภัยและรับรองรายการดำรงอยู่ของเขาทุกคนสิทธิเด็กไม่ใช่สิทธิของใครคนหนึ่งครับแต่เป็นสิทธิของเด็กทุกคนนั่นคือทั้งหมดทั้งมวล ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับท่านประธานครับจะไม่พูดเสียก็ไม่ได้ครับเพื่อนสมาชิกจากจังหวัดเชียงใหม่ก็เอ่ยถึงจังหวัดอ่างทองอย่างชัดเจนแล้วก็เป็นประเด็นที่ผมเองก็มีส่วนในการอภิปรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นผู้อภิปรายสรุปญัตติแทนคุณปรมีไวยจงเจริญนะครับในการพิจารณาญัตตินี้เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ครับท่านประธานครับถ้าดูจากญัตติของท่านปรมีนะครับซึ่งผมเองก็มีส่วนในการเขียนเนี่ยมันมีประเด็นที่ทางพวกผมตั้งใจและอยากจะสื่อสารเพื่อนำไปสู่การตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญอยู่ทั้งหมดเนี่ย3ประเด็นด้วยกัน ประเด็นที่1ก็คือการบทเรียนครับว่าตกลงกรณีการย้ายนักเรียนซึ่งขณะนั้นกำลังมาอยู่ในระหว่างการศึกษาและย้ายมาจากประเทศเพื่อนบ้านและกำลังเข้าสู่กระบวนการในการลงรหัสจี ที่จังหวัดอ่างทองแล้ววันดีคืนดีก็ถูกส่งกลับไปยังประเทศเพื่อนบ้านนั้นตกลงมันเกิดอะไรขึ้นในรายงานฉบับนี้มีการถอดบทเรียนหรือไม่ว่ากรณีดังกล่าวนั้นปัญหาคืออะไรกระบวนการที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรและคำตอบในการส่งเด็กกลับในวันนี้นั้นเนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์สมควรที่จะเป็นรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบในการจัดการศึกษาให้กับนักเรียนที่เดินทางเข้าสู่ในประเทศไทยหรือไม่นั่นเป็นประเด็นที่1ครับคำถามในการประการที่2ของญัตติก็คือคำถามว่านอกเหนือจากกรณีของจังหวัดอ่างทองซึ่งเป็นข่าวไปทั่วโลกนั้นเนี่ยตกลงณขณะนี้เรามีปัญหาเด็กที่กำลังเข้าอยู่ในประเทศไทยและยังไม่มีรายการสถานะบุคไม่ว่าจะเรียกว่าไร้รัฐไม่ว่าจะเรียกว่าไร้สถานะไม่ว่าจะเรียกว่าไร้รากเหง้าเนี่ยอยู่จำนวนเท่าไหร่และปัญหาในการลงรหัสจีนนั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาเพราะอะไรอย่างไรงั้นท่านประธานอย่าลืมนะครับว่าในท้ายญัตตินั้นเนี่ยมีคำถามประการที่3ครับซึ่งคุณเล่าฟังก็พูดย้ำอีกรอบหนึ่งว่า คำถามที่สำคัญตามมาก็คือว่าการลงรหัสจีนั้นเป็นหลักประกันสิทธิในการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่านั้นแต่การดำรงชีวิตอยู่นั้นยังจำเป็นครับก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศแห่งนี้การมีรายการสถานะบุคคลซึ่งญัตติก็เขียนชัดนะครับท่านประธานว่าให้รวมไปถึงแนวทางการลงรายการสถานะบุคคลมิได้หมายถึงการให้สัญชาติไทยในทุกรายหรือ ในกรณีที่อยู่ในเงื่อนไขการให้สัญชาตินั้นจะนำไปสู่การให้สัญชาติไทยในระยะยาวได้อย่างไรในเมื่อเราตั้งโจทย์แบบนี้ผมก็อยากฟังว่าทางคณะกรรมาธิการการศึกษาที่รับโจทย์จากสภานั้นเนี่ยท่านตอบคำถามนี้ครบถ้วนหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขอบพระคุณนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเราไม่ได้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญในการพิจารณาแต่ผมได้อ่านรายงานทั้งหมดครับและก็รวมถึงกรณีของข้อสรุปในตอนท้ายข้อเสนอแนะต่างๆนั้นผมเองก็เห็นว่าเป็นรายงานที่มีความครบถ้วนสมบูรณ์แน่นอนนะครับเรามีรายงานที่เข้าสู่สภาเป็นจำนวนมากไม่สามารถที่จะเก็บไว้ทุกเล่มได้ครับไม่เช่นนั้นบ้านก็ต้องทรุดแน่นอนแต่รายงานของประธานกรรมาธิการท่านโสพลสารัมเป็นหนึ่งในเล่มที่ผมต้องเก็บไว้เพื่อใช้ในการศึกษาและอ้างอิงต่อไปแน่ แต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อพิจารณาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อหาไม่ว่าจะเป็นตัวข้อสรุปข้อสังเกตใดๆต่างๆเนี่ยผมเองก็ยังมีข้อสังเกตที่เพิ่มเติมอยู่อีกสัก 4-5 ประเด็นด้วยกันครับถ้าไม่ครบถ้วนอย่างไรเพื่อนช่วยตามด้วยนะครับบางทีพูดไปก่อน5ประเด็นต้องหาเนื้อหามาพูดให้ครบประเด็นที่1ครับประเด็นที่1ก็คือคุณเล่าฟังพูดถึงเรื่องของการยกเลิกข้อสงวนข้อที่7ในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กแน่นอนเป็นอดีตไปแล้วครับเพราะข้อที่7นั้นมีการสำคัญยิ่งในการที่จะบอกว่าต่อไปนี้นะใครก็แล้วแต่ที่เกิดในประเทศไทยรัฐมีหน้าที่ต้องลงรายการสถานะบุคคลหรือการรับรองการเกิดให้ซึ่งประเทศไทยถอนข้อสงวนนี้ไม่นานนักแต่มีข่าวที่น่ายินดีนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเองคณะรัฐมนตรีมีมติถอนข้อสงวนข้อที่22ของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กที่ต้องป่าวประกาศแบบนี้เพราะสื่อสารให้พี่น้องประชาชนรับทราบโดยทั่วไปว่าตกลงประเทศไทยยอมรับแล้วนะ ว่าต่อไปนี้ถ้ามีเด็กรายใดเข้ามาในประเทศในสถานะที่เสมือนหรือเป็นผู้ลี้ภัยมีหน้าที่ต้องรับรองและดูแลเพราะเราได้ถอนข้อสงวนข้อที่22ตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กซึ่งหมายรวมถึงเด็กกลุ่มนี้แน่นอนครับแน่นอนไม่ได้อยู่ในรายงานฉบับนี้แต่ผมจำเป็นต้องพูดถึงสิ่งที่คณะรัฐมนตรีทำและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนั่นเป็นประการที่1ครับท่านประธานครับผมพูดเป็นคนสุดท้ายต้องขอใช้เวลาสักนิดหนึ่งครับว่า สิ่งที่อยากพูดประการที่2ที่ผมถามมาโดยตลอดก็คือว่าเสียดายว่าในเงื่อนเวลาหรือการดำเนินการท่านไม่ได้สรุปบทเรียน หรือกรณีของจังหวัดอ่างทองว่าเกิดอะไรขึ้นผมไม่เห็นในรายงานฉบับนี้นะครับว่าตกลงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการตั้งข้อหากับผู้อำนวยการโรงเรียนที่พาเด็กเข้ามานั้นผลสรุปจะเป็นอย่างไรผมไม่ได้เห็นรายงานฉบับนี้นะครับว่าตกลงตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือหน่วยงานที่ดูแลด้านคนเข้าเมืองนั้นมีส่วนสำคัญยิ่งในการคัดกรองการเดินทางเข้ามาของเด็กหรือผู้ปกครองหรือเด็กที่ติดตามผู้ปกครองหรือไม่อย่างไรและในท้ายที่สุดจริงๆแล้วกระบวนการยุติธรรมต้องช่วยตอบเปิดด้วยครับว่า การดำเนินคดีกับบางครั้งของคนที่เขาอาจจะไม่ได้มีเจตนาทำผิดต่อกฎหมายนั้นเนี่ยมันควรจะเข้าเงื่อนไขหรือข้อยกเว้นแบบใดประการใดแน่นอนนะครับมีคุณทิศนาชุนวันท่านพูดถึงแล้วก็ไม่ได้อยู่ในรายงานฉบับนี้เช่นเดียวกันว่าแล้วถ้าเป็นกรณีของการนำพามาในลักษณะของการค้ามนุษย์ซึ่งสถานะของประเทศไทยขึ้นลงนะครับระดับการจัดอันดับของสหรัฐอเมริกาว่าจะอยู่ใน tier 2 tier 3ต่างๆเป็นต้นนั้นเนี่ยเราจะจัดการกระบวนการค้ามนุษย์อย่างไรเด็กที่มาโรงเรียนเด็กที่มาบวชและเรียนในโรงเรียนพระปริยัติธรรมเด็กที่ถูกพาเข้ามาในกระบวนการจำนวนไม่น้อยนะครับที่สุ่มเสี่ยงอยู่ในสถานะที่เรียกว่าเหยื่อของการค้ามนุษย์นั่นเป็นประเด็นที่2ครับประเด็นที่3ท่านประธานครับในรายงานฉบับนี้พูดถึงหน่วยงานเป็นจำนวนมากครับและมีการพูดถึงกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ผมเสียดายว่าเนื่องจากว่ารายงานน้ำหนักไปอยู่ที่การจัดการศึกษาแต่ผมกำลังพูดถึงระบบของการคุ้มครองเด็กในภาพรวมเสียดายที่บอกว่าไม่เห็นประเด็นความเชื่อมโยงว่า ระบบคุ้มครองเด็กจะเข้ามาช่วยเหลืออย่างไรครับเพราะกรณีของการลงรายการสถานะแม้กระทั่งคนที่อำนวยการในการพาเด็กไปติดต่อเรื่องสถานะบุคคลไปตรวจ DNA ไปดูว่าครอบครัวเขาดูแลได้จริงหรือไม่ไปดูว่าครอบครัวเขาตกอยู่ในสถานะอย่างไรไปดูว่าเขาเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์จริงหรือไม่ไปดูระยะยาวของเส้นทางของเด็กแต่ละคนนั้นเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของกระทรวงศึกษาหรือมหาดไทยแต่เป็นบทบาทหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านเขียนในข้อ1จริงครับแต่ข้อ1เนี่ยมันขาด keyword หรือคำสำคัญยิ่งครับที่เรียกว่า Children Safety หรือระบบ Child Protection หรือระบบคุ้มครองเด็กนั่นเป็นประการที่3ครับประการที่4ท่านประธานครับประการที่4ก็คือว่าเวลาที่เราพูดถึงนักเรียนที่ลงรหัส G เนี่ยกระบวนการมันไม่ได้จบแค่การเรียนขั้นพื้นฐานกระบวนการมันไม่ได้จบแค่การเรียนในระดับประถมหรือมัธยมศึกษา รายงานฉบับนี้มีตัวต่อที่สำคัญนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดตอนท้ายเรื่องระยะเวลาครับแต่ว่า ถ้าอย่าลืมนะครับว่าปัญหาที่เราเจอเนี่ยแม้กระทั่งปัจจุบันนะครับอาจารย์บางท่านที่จบปริญญาเอกสอนในมหาวิทยาลัยผ่านนักเรียนประถมมัธยมแต่ไม่ได้สัญชาติไทยนะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ไม่เห็นนะครับถ้าท่านเพิ่มเติมได้ก็คือว่าขอให้เชื่อมไปยังกระทรวงอุดมศึกษาชื่อมันก็ยาวแต่เอาเป็นว่ากระทรวงอวเนี่ยนะครับท่านประธานนั่นทราบดีเพราะว่ารัฐมนตรีก็อยู่ในสังกัดของพรรคท่านให้ดูสักนิดหนึ่งได้ไหมช่วยในการคัดกรองต่อได้ไหมว่า G ไปแล้วนะอาจจะมีการลงรายการสถานะบุคคลแต่จะขยับการลงรายการสถานะหรือสัญชาติเขาได้อย่างไร อาจารย์มหาวิทยาลัยผมจำไม่ได้ว่าเป็นพายัพหรือแม่โจ้พายัพเห็นไหมครับเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยจบปริญญาเอกนะครับไม่ได้สัญชาติไทยเราไม่อยากเสียบุคลากรเหล่านี้นั่นคือคนที่เข้าถึงระบบต่อนะครับแต่คนที่ถูกตัดตอนและเข้าไม่ถึงระบบเพราะเรียนต่อไม่ได้เนื่องจากว่าไม่มีสถานะบุคคลเนี่ยเสียทรัพยากรไปโดยไม่จำเป็นนั่นเป็นประการที่4ครับ ประการสุดท้ายท่านประธานครับ ผมมี5ประการถูกไหมครับโอเคครับประการสุดท้ายท่านประธานครับประการสุดท้ายก็คือว่าคณะกรรมาธิการท่านทำงานรวดเร็วครับและส่งรายงานฉบับนี้มาในเดือนมีนาคม 2567 อันนี้ต้องขอบพระคุณท่านประธานโสพลสารัมที่เคารพของผม ท่านทำงานเร็วท่านเขียนกำหนดเวลาไว้ที่อันนี้ผมเป็นรายงานแรกๆนะครับที่เห็นเลยว่าท่านเขียนกำหนดเวลาไว้ว่าขอให้หน่วยงานเนี่ยดำเนินการแล้วเสร็จหรือดำเนินการ ควรจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาแต่ปรากฏว่ารายงานมาสภาเดือนมีนาคมเราเองพิจารณาไม่ทันปิดสภาครับมาพิจารณาเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันบวกไป4เดือนนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแหมถ้าท่านทบทวนเวลาได้ลบออกสักอย่างละ4เดือนได้ไหมไอ้ที่ท่านบอกกระทรวงศึกษาธิการว่าควรดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน1ปีเนี่ยเหลือสัก8เดือนได้ไหมนี่ยกตัวอย่างนะครับไอ้ที่ท่านบอกว่า1ปี6เดือนเนี่ยต้องงบไป4เหลือสัก1ปี2เดือนได้ไหมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของผมนะครับแต่เพื่อประโยชน์ในการยืนยันหลักการว่าประเทศแห่งนี้เป็นประเทศที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครที่เดินเข้ามาในสยามเมืองยิ้มไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์เชื้อชาติชนเผ่าพื้นเมืองกลุ่มชาติพันธุ์แบบใดอย่างไรไม่มีสถานะแบบใดอย่างไรแต่ที่แห่งนี้ประเทศที่ให้ความปลอดภัยและรับรองรายการดำรงอยู่ของเขาทุกคนสิทธิเด็กไม่ใช่สิทธิของใครคนหนึ่งครับแต่เป็นสิทธิของเด็กทุกคนนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลซึ่งต้องขอบพระคุณท่านรายงานท่านเป็นประโยชน์และเป็นสิ่งที่ผมจะได้สอบถามท่านเพิ่มเติมอยากให้ท่านปรับแก้บางประเด็นและนำไปใช้ต่อในการดำเนินงานในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับขอบคุณครับท่านประธานครับ